โอมชาติ วันนี้วันที่ 27 เดือนตุลาคมปี 2024 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ 8 เดือนตุลาคมปี 2002 หัวข้อของเมอรีก็คือ จงมาเป็นเทวรูปแห่งความรักสำนึกดวงญาณและให้ความร่วมมือ เช่นเดียวกับการสอนคือการแก้ไข การพบปะ พิเศษของบัพดาดากับผู้อาศัยพี่น้องชายพี่น้องหญิงของมัตุบัน วันนี้บัพดาดาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรักกำลังเฉลิมฉลองการพบปะอยู่กับลูกๆของท่าน ผู้ที่เป็นนายมหาสมุทรแห่งความรู้ ความรักพระเจ้านี้เป็นพื้นฐานของการหล่อเลี้ยงของลูกๆ ดังเช่นที่ความรักของพระเจ้านั้นเป็นพื้นฐานของชีวิตบรามิน เหมือนกันพื้นฐานของ ชุมนุมของบรามินนั้นคือความรักของสำนึกดวงญาณ ลูกๆเท่านั้นที่สามารถมีประสบการณ์กับความรักสำนึกดวงญาณนี้ ดวงญาณในโลกวันนี้กระหายต่อความรักพระเจ้าความรักที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน ความรักสำนึกดวงญาณความรักที่แท้จริง ไม่มีใครนอกจากลูกดวงญาณบรามินนั้นสามารถได้รับความรักที่แท้จริงนี้ ลูกๆทั้งหลายผู้ที่ดับกระหายให้กับดวงญาณที่กระหาย ลูกนั้นมีประสบการณ์กับตัวลูกเองล้อมอยู่ในความรักของพระเจ้า และความรักที่อยู่ในสำนึกของดวงญาณในทุกๆชั่วขณะไหม ลูกนั้นได้มาเป็นผู้ประทานตลอดเวลาแล้วและเป็นเทพแห่งความรักไหม ในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไป ลูกมีประสบการณ์ความรักสำนึกดวงญาณนี้อยู่ในทัศนคติ สายตาคำพูด ความสัมพันธ์และการติดต่อของลูก นั่นก็คืออยู่ในการกระทำของลูกไหม ไม่ว่าดวงญาณนั้นจะเป็นเช่นไร มีธรรมชาติหรือทัศนคติที่เป็นธรรมชาติของบรามิน มาเป็น ธรรมชาติที่เป็นบรามินของลูก ลูกนั้นจะต้องสร้างสิ่งนี้หรือว่ามันได้ถูกสร้างไปเรียบร้อยแล้ว ให้ทำตามพ่อ ทำตามแม่ จดจำตอนต้นระยะเวลาของชาติเกิดชีวิตบรามินของลูก ดังนั้นดวงญาณที่มีธรรมชาติที่แตกต่างกันมากมาย เป็นของพ่อ พ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก ได้ทำลูกๆทั้งหลายให้เป็นของท่าน เพียงแค่ด้วยธรรมชาติ ที่เป็นรูปแบบมหาสมุทรแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ของท่าน ถ้าท่านนั้นจะมองดูที่ธรรมชาติที่แตกต่างกันของลูกๆทั้งหลาย ท่านจะสามารถทำลูกให้เป็นของท่านได้ไหม เพราะฉะนั้นลูกแต่ละคนถามตัวลูกเองว่า ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของฉันคืออะไร เป็นธรรมชาติ ที่อ่อนแอของใครหรือที่จริงแล้วธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของชีวิตบรามินก็คือการอยู่อย่างเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก เมื่อแม้แต่ผู้คนในโลกพูดว่าความรักสามารถเปลี่ยนหินให้เป็นน้ำได้ ผู้ที่ได้รับและให้ความรักสำนึกดวงญาณและความรักพระเจ้าจะไม่สามารถปฏิรูปหรือเปลี่ยนธรรมชาติชนิดต่างๆกันนี้ได้หรือ ลูกสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้หรือไม่ พรของบัพดา ขอให้ลูกนั้นมีประสบการณ์กับความใกล้ชิดด้วยเที่ยวบินแห่งความรักตลอดเวลา และจงมาเป็นเทวรูปแห่งความรัก ความรักของบัพดาล้อมอยู่ในลูกๆทั้งหลาย แล้วลูกนั้นก็อยู่ข้างหน้าโบยบินด้วยพลังแห่งความรัก เที่ยวบินแห่งความรักนี้นำลูกเข้ามาใกล้พ่อด้วยร่างกายจิตใจและหัวใจ แม้ลูกทุกคนจะต่างลำดับกันในความรู้โยคะคุณธรรมนี้ ตามกำลังของลูกทุกคนนั้น เป็นอันดับหนึ่งในความรัก ความรักนี้นั้นเป็นพื้นฐานหลักของชีวิตบรามิน การรักหมายถึงการอยู่อย่างใกล้ชิด การผ่าน และก็ผ่าน จากเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย คติพจน์ให้หลอมพ่อไว้ในดวงตาของลูก แล้วลูกก็จะได้รับการปกป้องจากสายตาของมายาได้ อัจฉะโอมชานติ